รอบเนี้ยเขาทำเขาใส่ ไข่ไปสองใบแล้วก็จะแฝดสอง แต่มีไข่ใบ
อืม
แต่คือเป็นแฝดแท้ เป็นแฝดแท้หนึ่งคู่แล้วก็เป็นแฝดเทียมอีกหนึ่งคู่
มาครับ
แต่เขาตั้งใจจะมีลูกห้าคนอยู่แล้ว
อือหือ
ช่างเถอะเขาเป็นคนมีเงิน เขาจะมีลูกกี่คนก็เอาเลย เขาบอกว่าเขาอยากได้ลูกห้าคนเดี๋ยวส่งพรฝากเลยแค่นั้นเลย สอนไปสอน
มสามกลับมาหมดแล้วบอก
หมดแล้วค่ะ พอครูไม้ก็สอนมสามนั่นค่ะก็เลยพาเด็กไปถ่ายรูป
ยินดีต้อนรับสู่อาร์โอวี
ว่างเด้อว่าง
เอาสิบห้านาที
ว่าง
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
เพื่อที่จะไม่ให้เด็กเหลือเลยสักคนเดียว สุดท้ายก็ได้สอนมาห้าคน
อือหือ
ไง ฮ่า
ที่เริ่มถามว่าครูคะ
First blood.
ไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่า
ว่าจะมาทันหรือเปล่า
Double kill.
ปล่อยเพื่อนไปสู้ก่อน
ย่า
อ้าวเราไม่ไปเพื่อนก็ไม่ไปเว้ย
ฮ่า
น่ารักเกิน
ฮ่า ไง ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
Ultimate. An enemy has been defeated.
ย่า
Double kill.
ฮ่า
Triple kill.
ประหลาดใจละสิ
Quad kill.
ประหลาดใจละสิ
ขี้โมว่ะ
ย่า ย่า ฮ่า ไง ไง ฮ่า ลุยแล้วนะ
มาทำไมครับ
Legendary.
ประหลาดใจละสิ
เข้ามาทำไมครับ
Double kill.
อือหือโดนลุมครับ
Triple kill.
ประหลาดใจละสิ
An enemy has been defeated.
โดน
Quad
ไร้
ลุมคร
kill.
ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
ับ
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
จะลุมกันเยอะไปไหมอ่ะ ไอ้นี่วิ่งตามเราอย่างเดียวเลย ช่วยเพื่อนปะ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
Legendary!
ประหลาดใจละสิ
เฮ้ย แม่
Double kill!
ย่า
Triple kill!
วอนหาเรื่องเองนะ
Executed! Quad kill! Ace!
มังกรไหมล่ะเพื่อน
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ย่า
An enemy has been defeated!
ฮ่า
ออกไปสิลูก ออกมาก่อนลูก ออกมาก่อน
ฮ่าข้างบนนี้
Legendary!
วอนหาเรื่องเองนะ
Kill! Triple kill!
ประหลาดใจละสิ
Quad kill! Your team has destroyed a tower.
ฮ่า
Mega kill!
วอนหาเรื่องเองนะ
โอ้ย นั่นขึ้นไปคนเดียวเหรอ
บุกทะลวงฮ่าวอนหาเรื่องเองนะ
Kill! Your team has destroyed a tower. Mega kill!
วอนหาเรื่องเองนะ
Mega kill!
เกินไปไหม
Mega kill!
ย่า
เกินไปไหมครับ
Your team has destroyed a tower.
อย่าเข้าไปครับ
ประหลาดใจละสิ
Kill!
Nice assist.
ย่า
ก็มาดิครับพี่
ฮ่า
Your team has destroyed a tower.
หาเรื่องเองนะ
Kill! An enemy has been defeated.
ฮ่า
Mega kill!
ฮ่าประหลาดใจละสิ
Team has destroyed a tower.
วอนหาเรื่องเองนะ
Mega kill! Mega kill!
วอนหาเรื่องเองนะ
เหลือไว้ให้เพื่อนคิวบ้าง
ย่าไก
เฮ้ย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 ตายแน่ ตายแน่ตายแน่
ไก
ออก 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 เทัน ออกไม่ทัน ตายจนได้ เอายังไม่ตายเหรอ โอ้ยังไม่ตาย ยังไม่ตายแต่ตายเนี่ยฮะ เอาสู้จนตัวตาย
Legendary!
วอนหาเรื่องเองนะ
สู้จนตัวตายอะ
Your team has destroyed a tower.
วอนหาเรื่องเองนะ
กลับก่อนนะเพื่อน ฉันจะตายแล้ว
Kill. Mega kill! Aced.
ถ้าฉันไม่มูฉันตายแน่
Your team has destroyed a tower.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน
ย่าฮ่า
Ultimate!
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดมาตีป้อม
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
Executed.
ย่า
Your team has destroyed a tower.
วอนหาเรื่องเองนะ
บุกเพื่อนบุก
Executed. An enemy has been defeated. Legendary! Aced! Victory!
นี่เกินปุยมุย ตันจ้าโอ้โห ตั้งชื่อว่าครูส้มโอเลยนะ
ยินดีต้อนรับสู่ Rov เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ไม่รู้ว่าวงล้ออะไรแต่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอาหมดอะของฟรี
อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
แลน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  ไม่รู้ตานี้จะง่ายเหมือนตาที่แล้วปะ โอ้มาสองละ
First blood.
ไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่า
Double kill. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ย ฮ่า ฮ่า ย่า
ถอยเพื่อนถอยถอยเพื่อนถอย
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
มาดิครับคิดว่ากลัวเหรอครับ มาดิครับ
ฮ่า ฮ่า
คิกซี่อยู่ไหนครับ
An enemy has been defeated. Ultimate.
เฮ้ย
Double kill.
ฮ่า ฮ่า
อย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มัน
Triple kill.
ประหลาดใจละสิ
Nice assist.
ย่า
Dominating.
วอนหาเรื่องเองนะ
แป๊บนึงนะเพื่อน ขอมูก่อนนะเพื่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เขาบุกป่าเพื่อน
อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
คิดว่ากลัวเหรอครับ
บุกทะลวง
Legendary.
ประหลาดใจละสิ
เฮ้ยกดผิดกดผิด กดผิดเมื่อกี้
ย่า
Your team has destroyed a tower.
อยู่ด้วยกันก่อน
Legendary.
วอนหาเรื่องเองนะ ฮ่า เฮ้ย
Legendary.
ประหลาดใจละสิ
อือหือ โดนลุมอีกแล้วครับ
ฮ่า เฮ้ย บุกทะลวง
An enemy has been defeated.
มันคิกซี่
Legendary.
วอนหาเรื่องเองนะ
ตัวดี เฮ้ย กดผิด
เฮ้ยอยู่ด้วยกันก่อน
Double kill.
เสร็จฉันละ ฮ่า
Triple kill.
ประหลาดใจละสิ ย่า ฮ่า
Quad kill.
ตีเลยเพื่อนมันจะแตกแล้ว
เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
ฮ่า
Mega kill.
วอนหาเรื่องเองนะ
An enemy has been defeated.
มันคิกซี่ตัวดี
Double kill.
เฮ้ย
Mega kill.
ประหลาดใจละสิ บุกทะลวง เฮ้ย
ทำไมเขาเกิดเร็วจัง
ประหลาดใจละสิ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย กดผิด เฮ้ย ถอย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  ถอยก่อนเพื่อน กดผิดบาบอยลีวะ ก็นี่อย่างมาสัวแท้
ฮ่า
Legendary.
ประหลาดใจละสิ
มาดิครับ
Kill. Triple kill.
ลุยแล้วนะประหลาดใจละสิ
Quad kill.
อยู่ด้วยกันก่อน ฮ่าวอนหาเรื่องเองนะ
Mega kill. Your team has destroyed a tower.
แค่นี้เราไม่ไปก็ไม่ไปวะ
Nice assisting. Nice assist.
ฮ่า
Your team has destroyed a tower.
หลอกมันออกมาก่อน ใกล้ป้อมมันเกิน
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
Legendary!
ประหลาดใจละสิ
Double kill!
ฮ่า
Triple kill!
วอนหา เรื่องเองนะ
Your team has destroyed a tower.
ไปก่อนเลยนะ
Quad kill!
Nice assisting.
เฮ้ย ประหลาดใจละสิ
Mega kill!
ไปถึงไหมวะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่น่าจะถึงนะ
ย่า บุกทะลวง
Mega kill!
ประหลาดใจละสิ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ยฮ่า
Mega kill!
ประหลาดใจละสิ
Mega kill!
วอนหาเรื่องเองนะ
Mega kill!
เกินปุยมุย
Victory!
อือหือ มีแต่คนเก่งนะเนี่ย โอเคตัดไปลงแรงฮะ